สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับไออัพผมคราวนี้ไอจะพาไปดูรถ เอส ยู วี ที่สไตล์ดีไซน์เนี่ยหรูหรามากๆ ก็เน้นการขับขี่ที่สบายสุดๆไปเลยครับ มันคือรถ เอส ยู วี รุ่นอะไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change you and I. Jumping off the edge, they say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในของรถคันนี้กัน เครื่องนิ่ง แอร์เย็น ดูภายใน ดูเกียร์จะอยู่ตรงนี้ หน้าจอก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้ มีกล้องหลังให้ กดเกียร์ R นี่กล้องหลังชัดอยู่นะ CR-V ปี สองพันสิบเจ็ด พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction ควบคุมได้ มี cruise control ให้ ดูภายในดิครับทุกคน ผมว่ามันนั่งสบายมากเลยนะ เครื่อง สองจุดสี่ ด้วยคันนี้ เบาะเป็นปรับไฟฟ้าดูผมปรับไฟฟ้า กระจกพับปรับมองข้างเป็นไฟฟ้าหมดเลย ดูดิ โอ้โหช่องเก็บของ ที่เก็บของ มีดูดิ มีสายให้อีก ใครอยากชาร์จวงชาร์จแบตตรงนี้ก็มีให้ ขับอันเข้ามาเอาไว้พักแขน เวลาขับ อันนี้ไง แล้วก็นี่ อันนี้เขาก็ติดมาให้แล้ว กล้องหน้ามีโหมด Econ ประหยัดน้ำมันเครื่อง สองพันสี่ แต่เรามีโหมด Econ ประหยัดน้ำมันมาให้ แล้วแถมเวลาเรากดโหมดเนี่ย เขาบอกว่ารถเครื่องใหญ่ๆ เวลากดโหมด Econ แล้วมันจะอืดใช่ไหม แต่คันนี้ไม่อืดนะครับ ลองมาแล้ว พอกดโหมด Econ ไปไปลองขับไปเนี่ย คันเร่งก็ไม่อืดเลย ก็คือขับได้ปกติประหยัดน้ำมันด้วย ดูสมรรถนะการขับขี่ สบายไหมล่ะ แล้วดูหรูด้วย โอ้โห รถ เอส ยู วี รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง หรูๆแบบนี้ หายากนะ ผมบอกเลย สภาพแบบนี้ในราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หายากมากๆครับ แล้วดูภายในเบาะ เบาะยังกิ๊บกิ๊บอยู่เลยอ่ะ ไม่แตกไม่ย่นดูข้างหลัง เห็นไหม เบาะยังกิ๊บอยู่เลย ภายในดูดิ แผงข้างบนข้างบนไม่มีรอยเจิมเลย จากวัดไหนๆก็ไม่มี ดูดิ โอ้โห ยังใหม่อยู่เลย กระจก มีกระจกให้ สุดครับ คันนี้ภายในเนี่ย ถ้าคนอยู่ภายในขับรถบ่อยๆนะ แล้วชอบ อยากได้รถที่เหมือนบ้าน มันเหมือนบ้านของเราอ่ะ หลังนึงอ่ะ เราอยู่ในรถตลอดเวลาอย่างเงี้ย คันนี้คือตอบโจทย์ครับ ภายในมันคือโอเคขับสบาย เหมือนคุณนั่งขับรถชิลๆชมวิว ราคาป้ายแดงเนี่ยขายอยู่ หนึ่งล้านสี่แสนบาท แต่พอมาอยู่กับทางร้านอัมโฮมคาร์ครับ เราขายเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดไปเกือบ โอ้โห ห้าหกแสนนะทุกคน คุ้ม ได้คันนี้ไปก็เหมือนได้ป้ายแดงไปใช้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ CR-V ของเราคันนี้ สิ่งที่คุณจะได้เลยเนี่ย คุณจะได้อะไรมั่งเมื่อออกรถกับทางร้านอัมโฮมคาร์นะครับ อย่างแรกเลย เรื่องเครื่องยนต์ เครื่องเกียร์ คอมแอร์ ทุกอย่างภายในห้องเครื่องอย่างเงี้ย ถ้ามันมีปัญหานะ คุณสามารถขับเข้าศูนย์ได้เลย ซ่อมศูนย์ฟรี หนึ่ง ปี ดูแลให้ทั่วประเทศเลย อยู่จังหวัดไหนขับเข้าศูนย์ Honda จังหวัดนั้นเลย ค่าใช้จ่ายเราฟรีให้หมด พร้อมกับมีรถสไลด์ออน มีช่างคอยดูแล สมมุติว่าคุณเป็นคุณผู้หญิง ขับรถไปตอนกลางค่ำกลางคืน ยางแตก เปลี่ยนเองไม่เป็นครับ โทรหาบริการของเราเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรามีช่างไปเปลี่ยนยางให้คุณถึงที่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทย เรามีบริการให้ทั้งหมดเลยครับ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้ความคุ้มค่าและความสบายใจที่ทางร้านอัมโฮมคาร์มอบให้นะครับ สำหรับใครที่จัดไฟแนนซ์ เราก็มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้คุณ หนึ่ง ปี พร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษ แล้วแต่คุณจะเลือกคุณจะเลือกดอกเบี้ยพิเศษ หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปีแรก เพราะว่าดอกเบี้ยตรงนี้มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ อยู่ที่คุณเลือกความคุ้มค่าและ กำลังทรัพย์ของคุณในการผ่อนละกันนะครับ แล้วเราไปดูห้องเครื่องของรถคันนี้กันว่ามันเคยมีการงัดแงะกัดแกะโดนชนตรงไหนมาบ้างไหมเดี๋ยวเราพาไปชมกันครับ ไป จริงๆผมไม่ต้องเปิดห้องเครื่องก็ได้เนี่ย คุณดู คันนี้เราได้ตรวจเช็คของ Good Inspection เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มันคือแบรนด์การตรวจมาตรฐานรถยนต์ใช้แล้วของประเทศญี่ปุ่นครับ ปกติเนี่ยคนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเห็นสัญลักษณ์เนี้ยติดไว้ที่หน้าเว็บอย่างเงี้ยเขาสามารถเลือกซื้อรถแบบไม่ต้องดูรถได้เลยครับ เพราะว่าบริษัทเนี่ยทำการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ให้อย่างละเอียด แล้วคันนี้เราก็ได้ทำการตรวจเช็คอย่างละเอียดเช่นกันครับ มาแต่แต่แต่ผมให้ดูห้องเครื่อง เพื่อความสบายใจ คนจะซื้อรถมันต้องดูอ่ะดูไปเลยครับ นี่คือห้องเครื่องของ ซี อาร์ วี ของเราคันนี้ เป็นไงน็อตไม่ขยับทุกคน ฝากระโปรงเดิมไม่มีการเปลี่ยน นี่แล้วก็คานหน้าเดิม ซ้ายขวาเดิม นี่ดูเดิมครับ รอยเม็ดอาร์ดูรอยสีดิดูรอยสีดิยังไม่เคยขันสักกระติดเลยอะยังตรงเด่งเหมือนเดิม ดูดูเอาแล้วกันครับ เราเลือกรถรถรถคุณภาพแค่ไหน รถเดิมสนิทครับคันนี้ เดิมสนิทจริงๆ ก็ รถคันนี้ก็ตามที่ได้เห็นครับ สภาพแบบนี้ในราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ หกแสน บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะ ก็อย่าลืมติดต่อมาได้ที่เบอร์ไอ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า สาม แปด ห้า เจ็ด นะครับทุกคน หรือเพจร้านของเรารถมือสองฟรีดาวอัมโฮมคาร์นะครับสำหรับวันนี้ไอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ Subscribe เข้ามาที่ Channel YouTube ของเราด้วยนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดรถดีๆแบบนี้ คุณภาพแบบนี้ที่จะส่งมอบให้คุณ คุณกดมาเถอะครับ Subscribe อ่ะไม่พลาดแน่นอนครับสำหรับวันนี้ไม่ไหวแล้วครับ ร้อนขอเข้าไปนั่งอยู่ในรถนอนในรถเย็นๆดีกว่าครับ เพราะมันคือรถเจ็ดที่นั่งไปแล้วครับทุกคน
A thousand views.